แล้วใครจะมาสั่งฆ่าเมย์มีใครที่อยากให้เมย์ตายนอกจากพี่อีกฮะ
กูไม่ได้เป็นคนทำ
สรุปว่าคุณไม่ได้ฆ่าสักศพเลยใช่ไหม
นายเคยพูดค้างไว้ว่านายรู้ว่าใครคือคนที่สั่งฆ่าฉัน
จนป่านนี้แล้ว ป้องยังรักเมย์มากกว่าแก้วใช่ไหม
ฟังผมดีๆ คือผมไปเจอป้องมา ป้องเขาบอกว่า คนเดียวที่จะมีคีย์การ์ดที่โรงแรมที่เขาใหญ่ก็คือแก้ว เขาก็เลยสงสัยว่าคนที่สั่งฆ่าคุณอาจจะเป็น
แก้วเนี่ยนะ
แต่ผมก็ไม่ได้มั่นใจหรอกนะแต่ว่า ป้องเขาบอกมาแบบนั้น
ฉันไม่อยากจะเชื่อ แก้วเหรอ
อย่าเข้ามานะ
อะไรของแกเนี่ยเป็นอะไร
ถ้าเป็นแกที่หายตัวไปฉันไม่มีวันแต่งงานกับแฟนแกแน่นอน
แต่ว่าแกไม่ได้แค่หายไปไงเมย์ แกตายไปแล้ว เมย์
ทำไมทำหน้าแบบนั้นน่ะ เสียใจที่ฉันยังไม่ตายเหรอ
แต่มัน เดี๋ยวคุณ มันอาจจะไม่ใช่แก้วก็ได้
มันจะไม่ใช่แก้วได้ยังไง
คุณใจเย็นๆก่อนคุณใจเย็นๆก่อน
มันเป็นคนสั่งฆ่าฉันนายยังบอกให้ฉันใจเย็นๆอย่างนั้นเหรอเพื่อนสนิทฉันสั่งฆ่าฉันเนี่ยนะ
ก็ไหนคุณบอกว่าคุณไม่เห็นเขาเป็นเพื่อนแล้วไง
โอ๊ยใช่ ฉันไม่ได้เห็นว่ามันเป็นเพื่อนแล้ว แต่เรื่องของการหักหลังมันก็คืออีกเรื่องหนึ่ง มันกล้าส่งคนมาฆ่าฉันมันทำกับฉันแบบนี้ได้ยังไงอะไอ้เพื่อนเลว
มันอาจจะไม่ใช่เขาก็ได้คุณใจเย็นๆนะคุณบอกผมไม่ใจเย็นๆคุณต้องใจเย็นๆเองสิ
ใจเย็นได้ยังไงในเมื่อ
อาจจะไม่ใช่เขาก็ได้
มันจะไม่ใช่ได้ยังไงอะ
คุณอยู่นี่ก่อนนะ
แกอยู่ไหนอะ ป้องรู้เรื่องที่ฉันจ้างแกฆ่าเมย์ เขากำลังจะไปแจ้งตำรวจฉันก็เลย ฆ่าเขา แกมาหาฉันหน่อยสิ
คุณว่าไงนะ
นี่แกเป็นใครอ่ะ แกไม่ใช่หมวดหนูนี่
แกฆ่าป้องเหรอ
แม่
แกส่งคนมาฆ่าฉันแล้วแกยังฆ่าป้องอีกนี่นะ แก้ว อีเพื่อนขี้ขลาดอีเพื่อนเลว
พอแล้วคุณโทรไปเขาก็ไม่รับหรอก
ดี งั้นฉันจะไปฆ่ามันเลย
เดี๋ยวคุณบอกให้ผมใจเย็นๆไงงั้นคุณต้องใจเย็นเหมือนกันนะ
ใจเย็นได้ยังไงอะในเมื่อมันเป็นคนส่งมาฆ่าฉันอะ มันทำให้ทุกอย่างแย่ไปหมดเลยอะ
ตำรวจมา เดี๋ยวคุณไปหลบข้างในนะ เดี๋ยวผมไปคุยเอง
ไม่นั่น
ไปดิเร็ว
แต่ว่านายจะ
ไปสิเร็วไป
รู้สึก เหมือนเรื่องราวตรงนี้ เคยผ่านตา อยู่หรือตายฉันกำลังดิ้นรนต่อลมหายใจความมืดมนรอบกายสุดท้ายยิ่งเดิน ยิ่งไกล ทุกนาทียังคง หมุน ไป ภาพเดิมๆยังวน ย้อนมา เหมือนรายการสิ้นสุด ต้องทนทรมานอีกนานจนถึงเมื่อไร จะหลุดพ้นวัน เวลา
จากสายตรวจถึง02จากสายตรวจถึง02ถึงที่เกิดเหตุแล้ว
มีเรื่องอะไรครับ
ปกติบ้านหลังนี้ปิดเงียบไม่มีใครอยู่มานานแล้วนี่ครับ แล้วนี่คุณเพิ่งย้ายเข้าใหม่เหรอครับ
ใช่ครับ พอดีเพิ่งย้ายเข้ามาได้2 วัน
พอดีชาวบ้านแถวนี้เขาแจ้งเหตุมาว่าได้ยินเสียงปืนอ่ะ ไม่ทราบคุณได้ยินเสียงปืนหรือเปล่าครับ
ไม่มีนะครับ
เอานี่อะไรเฮ้ย ยกมือขึ้น ผมบอกให้ยกมือขึ้น มือประสานท้ายทอยและหันหลังมาให้ผม เดี๋ยวนี้ ในบ้านมีใครอยู่หรือเปล่า
ไม่มีครับผมอยู่คนเดียว
แน่ใจนะ
แน่ใจครับ ไม่มีใครอยู่ในบ้านเลยครับ ผมอยู่บ้านนี้คนเดียวครับ อยู่คนเดียวจริงๆครับ
จ่าเขาดูในบ้านเดี๋ยวผมดูเอง จ่าตามไป ผมบอกอย่างนี้ไง หยุด บอยหยุดไม่งั้นยิง
ผมอยู่คนเดียว ไม่มีใครอยู่ในบ้านเลยครับผมอยู่บ้านนี้คนเดียวครับ อยู่คนเดียวจริงๆครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหลคุณ นี่ผมเองนะไม่ต้องกลัว
ฉันไม่กล้าจะโทรหานายกลัวว่านายจะไม่ปลอดภัยอ่ะ นายโอเคหรือเปล่าฉันได้ยินเสียงปืน
ไม่ต้องห่วง ผมปลอดภัยดี ผมหนีตำรวจมาได้แล้ว
ฉันขอโทษนะที่ทิ้งนายไว้แบบนั้น
คุณจะขอโทษทำไม ผมตั้งใจทำแบบนี้เพื่อให้คุณหนีอยู่แล้ว คุณนะ คุณโอเคใช่ปะ
ฉันโอเค ฉันโอเคฉันไม่เป็นไร นายอยู่ไหนอะให้ฉันไปรับไหม
ผมว่าอย่าดีกว่าคุณ ผมว่าพรุ่งนี้ตำรวจต้องเข้าไปตรวจค้นบ้าน และเจอศพพวกมันแน่นอน หลังจากนี้ ตำรวจตามจับผมหนักแน่ ไหนจะคดีเก่าของผมอีก ผมว่าผมต้อง หนีออกไว้นอกประเทศ งั้นคงไม่รอด
ฉันทำให้นายซวยใช่ไหมเนี่ย
มันไม่ใช่อย่างนั้นหรอก จุดเริ่มต้นทั้งหมดเนี่ย มันน่าจะเกิดจากตัวผมเองมากกว่า และอีกอย่างนะ ผมก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่า มีอะไรติดค้างอีกแล้ว ผมว่า มันคงถึงเวลาที่ผมต้องไปเริ่มต้นใหม่ของผม เหมือนคุณไง คุณเองก็มีสิ่งที่ต้องทำเหมือนกันไม่ใช่เหรอ
หมายความว่า เราต้องแยกย้ายกันแล้วใช่ไหม
อืม หรือว่า คุณอยากจะให้ผมอยู่ช่วยก่อนนะ
ไม่เป็นไร ฉันจัดการเองน่าจะได้คงไม่ยากอะไร
คุณแน่ใจนะ
อืม แน่ใจสิ นายช่วยฉันมาตั้งเยอะแล้วอะ ฉันไม่อยากทำให้นายจะต้องมาเดือดร้อนเพราะฉันอีก ยังไงก็ ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะ
ไม่เป็นไรหรอก ถือซะว่า แทนคำขอโทษที่ผมเคยเกือบจะฆ่าคุณ
ฉันคงไม่ได้เจอนายอีกแล้วใช่ไหม
ไม่หรอก น่าจะเป็นผมคนเดียวมากกว่าที่ไม่ได้เจอคุณอีก ส่วนคุณ ถ้าคุณย้อนเวลากลับไปได้ คุณก็อาจจะได้เจอผมอีกไม่ใช่เหรอ
แต่นายที่ฉันจะได้เจอในเวลาอื่น อาจจะไม่เหมือนกับนายที่ฉันได้เจอในวันนี้ก็ได้
ผมขอให้คุณโชคดีนะ
นายก็โชคดีเหมือนกันนะ
จะรีบหนีความผิดเหรอแก้ว
ฉันทำตามที่แกบอกแล้วนะ ฉันเอาตัวพี่ไม้ให้แกแล้วเราไม่มีเรื่องอะไรต้องติดค้างกันอีกแล้ว
แล้วความผิดอะไรล่ะที่แกคิดจะหนี ที่แกฆ่าป้อง หรือที่จะฆ่าฉัน แกหนีไม่พ้นหรอกแก้ว ใช่เวลาไหมเนี่ย
แม่ขอโทษป้อง แม่ขอโทษ
รายงานสถานการณ์โควิดประจำวันที่ 20 สิงหาคม 2564 ยอดผู้ติดเชื้อเพิ่มเติม 23,480 ราย ในขณะที่ยอดผู้เสียชีวิตสะสม 7,120 ราย
ในขณะที่ชีวิตของคนอื่นคือการเดินไปข้างหน้า แต่ชีวิตของฉัน มันคือการเดินทางย้อนกลับ สิ่งใหม่ในชีวิตไม่ใช่อนาคต แต่กลับเป็นช่วงเวลาที่ผ่านมาแล้ว
ถ้าเธอคิดจะฆ่าเพื่อนเธอซ้ำอีกครั้งแล้วก็ เปลี่ยนความคิดซะเถอะ เพราะเธอจะฆ่าคนที่เธอเคยฆ่าไปแล้วไม่ได้ ฉันยอมรับนะ ว่าเธอทำได้ดีกว่าที่ฉันคิด ยังอุตส่าห์เอาเวลาคืนมาได้ตั้ง3 ปี แถมยังได้รู้อีกว่า ใครเป็นคนสั่งฆ่าเธอ ก็อย่างที่ฉันบอกไปนั่นแหละ เธอจะฆ่าแก้วตาอีกไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ก็เพราะมันง่ายเกินไปนะสิ ถ้าเธออยากย้อนเวลากลับไปอีก เธอจะต้องสังเวยด้วยวิญญาณดวงใหม่ นาฬิกาย้อนเวลาจะไม่ทำงาน ถ้าเธอฆ่าคนที่เธอเคยฆ่าไปแล้ว
แต่เรื่องนี้คุณไม่เคยบอกฉันนี่
ก็ฉันกำลังบอกเธออยู่นี่ไง
ดีจังเลยนะ อยากจะเปลี่ยนกติกาเมื่อไหร่ก็ได้ตามใจตัวเองอย่างเงี้ยเหรอ
จริงๆกติกาไม่เคยเปลี่ยนแปลง มีอยู่ข้อเดียว เธอไม่มีสิทธิ์เรียกร้อง หรือตั้งคำถามอะไรกับชะตากรรมตัวเอง ขึ้นอยู่กับเธอนะ ว่าอยากจะเดินต่อ หรือว่าหยุดแค่นี้
แต่ฉันมาถึงขนาดนี้ ถ้าฉันหยุดตอนนี้ เท่ากับว่าฉันก็ไม่ได้อะไรกลับคืนมาอยู่ดีอะ
ดี ถ้างั้นเธอก็ฆ่าต่อไปเมลานี ฆ่าจนกว่าเธอจะพอใจ
เกดรู้ว่าแต่ละงานที่มันให้พี่ไปทำเนี่ยมันให้พี่ไปทำอะไรบ้าง